อี พี ยี่สิบเอ็ด คอยโอกาส ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ดูเหมือนว่าชีวิตผมจะถูกโฉลกกับเรื่องผีๆสางๆ ตอนเด็กผมก็เคยไล่ตีไฟผีกระสือมาแล้ว พอโตขึ้นมา แต่งงานแต่งการมีลูกเมีย ผมก็เจออีกแล้ว เรื่องนี้ผมประสบด้วยตัวเอง เมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังปีใหม่ได้ไม่นาน หลังจากทำไร่ได้ไม่กี่ปี ผมเริ่มเบื่อ อยากไปแสวงโชคตามลำพัง ประกอบกับเพื่อนผมสองคน คือไอ้จ้อนกับไอ้ปาน มันลาบ้านไร่ไปทำงาน เป็นลูกจ้างโรงกลึงที่กรุงเทพ กลับมาแต่ละที พกเงินเป็นฟ่อน ผมอยากไปบ้าง บอกกับแม่ว่าจะไปทำงานกับเพื่อน แม่ไม่ว่าอะไร อยู่ทางนี้แกก็พออยู่ได้ ผมจึงตามเพื่อนๆไปทำงานโรงกลึงอีกคน ทีแรกคิดว่าจะสบายสวยหรู แต่ที่ไหนได้ งานหนักมาก เหนื่อยและร้อนตับแลบ อีกอย่าง ผมแพ้แสงไฟจากสะเก็ดเหล็กด้วย ทำไม่ถึงสองปี ผมลาออกมาทำงานที่โรงงานผลิตเส้นด้ายดิบแถวพัฒนาการ และรู้จักกับมน สาวอุบลคนสวย ความรักทำให้ผมกับเธอรักกันและได้เสียกัน พอมนท้อง ผมไปขอขมากับพ่อแม่ของเธอ จากนั้นพากันกลับมาทำงานต่อ เราเช่าห้องเล็กๆอยู่ด้วยกันครับ ท้องมนโตขึ้นทุกที ผมคิดว่างานที่ทำอยู่ เงินคงไม่พอใช้ ผมเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง จากนั้นออกมาขายปลาหมึกปิ้งครับ พอขายได้เลี้ยงเมียไม่อด เมียผมคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย หน้าตาคล้ายผมมาก ผมส่งลูกไปให้แม่เลี้ยงครับ สองคนผัวเมียช่วยกันทำงาน แต่รายได้ไม่สู้ดีนัก พอดีน้องสาวผมส่งข่าว มาบอกว่าที่บ้านมีโรงงานทำไก่ เพิ่งสร้างเสร็จต้องการรับคนงานเป็นจำนวนมาก ผมกับเมียตัดสินใจกลับบ้าน แม่ดีใจมากที่ลูกได้มาอยู่ใกล้ๆอีกครั้ง ผมกับเมียพากันไปสมัครงาน เราได้ทำงานทั้งคู่ อยู่ทั้งกะกลางวันและกลางคืน แล้วแต่ว่าจะได้กะไหน หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อย ผมขออยู่กะเดียวกับเมียครับ จะได้กลับบ้านพร้อมกัน เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานกัน ทำงานที่นี่ก็ดี ไม่มีเวลาเที่ยวเตร่ ถึงบ้านทีไรอยากจะนอน ชีวิตของเราดำเนินมาเรื่อยๆ ไม่มีความตื่นเต้นอะไร จนผมอดคิดไม่ได้ว่าชีวิตเราชักจะเรียบเกินไปซะแล้ว กระทั่งเมียหาเรื่องตื่นเต้นให้ผม วันนั้นขณะที่ผมกำลังกินข้าว เมียเข้ามานั่งใกล้ๆ วันนี้ดูเธออวบอิ่ม เปล่งปลั่งสวยผิดตา ทั้งที่อายุย่างเข้าเลขสามไปแล้ว พี่ปาน ฉันท้องแล้ว ผมชะงัก ถือช้อนค้างเอาไว้ เธอคงจะขำต่อท่าทางตื่นๆของผม ในใจนึกหวั่น ผมยังไม่อยากมีลูกคนที่สอง แต่เมียอยากมี เธอบอกว่าถ้าอายุมากกว่านี้ เธอคงไม่กล้ามี เธอเริ่มงอน หน้าง้ำจนรู้สึกได้ ผมรีบขยับเข้าใกล้ เอาเถอะ ในเมื่อมีแล้วก็ต้องเลี้ยงกันไป ว่าแต่หมวยจะทำงานไหวหรือ คนท้องทำงานกลางคืนไม่ได้หรอกนะ ถามเมียด้วยความเป็นห่วง เธอบอกว่าจะขอทำอีกสักสามเดือน แล้วหยุดพัก ผมเห็นด้วยเพราะไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้แล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมา หมวยทำงานอย่างเมื่อยล้า ผมสงสารเมียมาก ท้องโตขึ้นทุกวัน ยังดีหน่อย ตรงที่ลูกชายคนโตเข้าโรงเรียนแล้วไม่ต้องดูแลอะไรมากนัก ประมาณห้าเดือน เมียผมขอหยุดพักอยู่กับบ้าน ภาระหนักตกอยู่กับผมแต่เพียงผู้เดียว ถึงเหนื่อยขนาดไหน แต่ก็มีความสุขได้อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เราใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนชาวชนบทโดยทั่วไป ผมท่องแต่คำว่า ทนเอาไว้เพื่อลูกเมีย และเฝ้ารอดูเจ้าตัวน้อยที่จะลืมตาขึ้นมาดูโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อยากรู้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ใจจริงผมอยากได้ผู้หญิง จะได้ครบลูกหญิงลูกชาย อย่างว่านั่นแหละ ไม่มีใครเลือกได้ ขึ้นอยู่ว่ามีโชควาสนาแค่ไหน เดือนที่แปด ท้องเมียผมโตมาก มันห้อยย้อยลงมาจนกลัวว่าจะหลุดเพลงที่พื้น เวลาเธอเดินต้องเอามือประคองจับเอาไว้ ทรมานยิ่งกว่าลูกคนแรกเสียอีก ผมบอกให้น้องกับแม่ช่วยดูแลเมียให้ดี หากว่าเห็นเธอปวดท้อง ให้รีบพาไปโรงพยาบาลทันที พี่ปาน พี่ปาน เมียผมหน้าตื่นทันที ที่ผมโผล่พ้นหัวบันไดบ้าน เธอผวาเข้ามาจับแขนผมเอาไว้แน่น ตอนนั้นประมาณตีสามเศษๆ ทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว เป็นอะไรไป หรือว่าหมวยปวดท้องจะคลอด พี่จะได้พาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย เมียส่ายหน้า จนผมข้างหลังกวัดแกว่งไปมา ไม่ใช่หรอกพี่ แต่ฉันฝันเห็นคนแก่ แก่มากด้วย ยืนจ้องฉันใต้ต้นขนุนหน้าบ้านนั่นน่ะ ตางี้น่ากลัวมาก พี่มันแลบลิ้นเลียปากด้วย เธอชี้มือสั่นๆ ไปที่ต้นขนุนหน้าบ้าน เห็นเพียงเงาดำๆในความมืด คำพูดของเมียทำเอาขนผมลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เฮ้ย คิดมาก มันก็แค่ความฝันเท่านั้นแหละ ปลอบเมียไปตามเรื่องไม่ให้เธอกลัว ทำเหมือนว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ทั้งที่ความจริงผมกลัวแทบตาย เพราะเคยมีประสบการณ์เรื่องผีๆมาแล้ว แต่มันน่ากลัวจริงๆนะ ฉันว่ามันต้องเป็นผีปอบ คอยจ้องจะกินคนท้องแก่ พี่ฉันไม่กล้าลงไปฉี่ข้างล่างนั่นหรอก ฉันกลัว เมียกระซิบพูดเบาๆ คงกลัวว่าแม่จะตื่นขึ้นมาได้ยิน แม่ผมเป็นโรคกลัวผีขึ้นสมองซะด้วย ถ้ากลัวก็อย่าลงไปฉี่ ฉี่ใส่กระโถนก็ได้ พูดจบ ผมปิดประตูบ้านไม่กล้ามองลงไปข้างล่างอีก ความฝันของเมียทำเอาผมปอดแหกไปได้เหมือนกัน ในใจคิดว่าถ้าไม่เป็นผีปอบก็ผีกระสือ หวนคิดไปถึงยายอางที่ผมไล่ตีสมัยเด็กๆ แต่แกตายไปแล้ว หรือว่าจะกลับมาแก้แค้นอีกหน ยิ่งคิดยิ่งกลัว แม้ว่าจะกลัว แต่ผมต้องไปทำงาน กลับถึงบ้านตีสามทุกวัน คืนนั้นผมไม่ได้เอารถไป เลยอาศัยรถเพื่อนกลับ เพื่อนจอดรถหน้าถนน ผมลงจากรถรีบเดินเข้าบ้าน เห็นว่าประตูบ้านปิดสนิท เดินผ่านต้นขนุนที่เมียฝันถึงเมื่อหลายวันก่อน ไม่รู้เพราะอะไร ทำให้ผมหันกลับไปดู คุณพระ ตาคงไม่ฝาดแน่ ผมเห็นตาอะไรไม่รู้สีเขียวๆ ใหญ่กว่าตาหมาเล็กน้อย ลอยสูงพ้นจากพื้นประมาณฟุตเศษ มันลอยนิ่งๆ ไม่ขยับไปไหน ผมจ้องมองอยู่ครู่หนึ่ง ทีแรกคิดว่าเป็นตาหมา แต่มันมีแค่ตาข้างเดียว และอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเป็นตาสัตว์ มันจะเรืองแสงได้ก็ต่อเมื่อโดนแสงสว่าง เช่น แสงจากไฟฉายส่องถูกตามันเท่านั้น แต่นี่ไม่ใช่ แล้วมันเป็นตาอะไรล่ะ ขนผมลุกซู่ไปทั้งตัว จ้องดูอยู่ครู่หนึ่ง ทั้งที่กลัวแสนกลัว ตาเขียวดวงนั้นก็ยังลอยนิ่งพร้อมๆกับเสียงหมาในวัดหอนขึ้น แล้วรับกันเป็นทอดๆ ผมกลัวมาก ตะโกนเรียกแม่เสียงดัง ให้แกช่วยเปิดประตูให้ไฟในบ้านสว่าง แม่เปิดประตูให้ ผมรับกระโจนขึ้นบันได ปิดประตูลงกลอนด้วยความกลัว เมียผมตื่นขึ้นมาถามว่า ทำไมถึงเรียกแม่เสียงดังนัก ผมรีบเล่าเรื่องให้แม่กับเมียฟัง ทั้งสองกลัวมาก โดยเฉพาะเมีย ผมบอกว่าต้องเป็นผีปอบแน่ๆ มันรู้ว่าบ้านนี้มีผู้หญิงท้องแก่ใกล้คลอด มันมาเฝ้าเพื่อกินรกเด็ก หากว่าเราคลอดเองที่บ้าน หรือทำอันตรายคนท้อง หากว่าจิตอ่อนแอ ผมกลัวมาก แต่พยายามทำใจแข็งแกร่ง พูดว่าอาจจะเป็นตาหมาก็ได้ เมียผมหัวเราะพูดว่า ผมต้องกลัวแน่ๆ ไม่อย่างนั้นคงไม่เรียกแม่เสียงดังลั่นบ้านหรอก ถ้าไม่กลัวจริง กลับลงไปข้างล่าง ไปดูซิว่ามันอยู่หรือเปล่า โธ่ ใครจะกล้าครับ ผมตัดบทบอกว่าง่วงนอนไม่สนใจเรื่องไร้สาระ อาการง่วงจัดของผมทำให้เมียไม่กล้าพูด คลานตามเข้ามุ้งนอนใกล้ๆ ส่วนผมกลัวจนฉี่จะราด แต่ไม่กล้าลงไปฉี่ ต้องแอบฉี่ในกระโถนเมีย ตอนเธอหลับไปแล้ว